อันนี้เป็น รูปปั้นเส้นทางจากลูน่าพาร์คเดินทางไปสู่เวนดี้ซีเครตการ์เด้นนะคะทุกคนเขาก็จะมีรูปปั้น โชว์ไว้แล้วก็จะบอกว่า ใครเป็นผู้ทำผู้ปั้นนี่ค่ะ อันนี้ที่สอง จะเป็นรูปปั้นเล็กๆเหมือนเด็กนี่นะ แล้วอันนี้ที่สามก็จะมีสองข้างทางเลยนะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็นชื่อวันเดิน ของคนที่เขาปั้น เป็นรูปปั้นต่างๆ อันนี้น่าจะเป็นอะไรอะเพนกวินเหรอคะทุกคนดูสิ อันนี้เขาก็จะเห็นแบบวิวข้างหลังเขาก็จะสวยงามนิดนึง ถัดไปก็ ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรน่าจะเป็นเด็กนะคะ เด็กที่ถือลูกแก้ว น่าจะเป็นตัวการ์ตูนนี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ค่ะทุกคน ไม่ทราบว่าเป็นตัวอะไรเหมือนกัน แต่ก็น่ารักดี น้องเขาก็จะมีความน่ารักของเขา แล้วก็ จะมีชื่อผู้ปั้นเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ตัวอะไรนะ เป็นโลมาเหรอ น่าจะเป็นโลมาเนาะ น่ารักเชียวดูดูดู ดู ไม่ใช่สิซิล น่าจะเป็นตัวซิลแมวน้ำอ่ะ แมวน้ำน่ารักเชียว แล้วก็ถัดไป หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยสองคนเห็นไหมเขาก็จะมีชื่อผู้ปั้น เขาก็จะมีชื่อผู้ปั้นให้เห็นกับทุกคนดู นะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเห็นวิว ของ เบ แล้วก็ตัวถัดไปดู อันนี้เขาก็จะเป็นอะไรนะเป็น เหมือนทหารเรือเหรอ หรือยังไงมีหนุ่มน้อย น่ารักดีเขาก็จะมีชื่อผู้ปั้นอีกเหมือนเดิมค่ะ เหมือนกันเลยเขาจะเป็นรูปปั้นแล้วก็ใครเป็นผู้ปั้น เนี่ยแล้วก็ตัวนี้ตัวถัดไปอันนี้เป็นอะไรเนี่ย <laughs> เหมือนตัวอะไรมองบนด้วย <laughs> อาการแบบมองบนมองบนดูสิมองบนเหมือนจะหน้าดุดุแต่มองบน ก็จะมีชื่อผู้ปั้นชื่อ จิตรกร นี่ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ตัวอะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นเพนกวินเหมือนกันใช่ไหม แต่แล้วท่าทางจะ อันนี้ตัวอะไรมองเหมียวเหรอเหมียว ตัวการ์ตูน ตัวการ์ตูนน้องเหมียว นั่นไงไม่ใช่ The Cat อะไรเนี่ย กันเลยแล้วก็จะมีชื่อผู้ปั้นเหมือนกัน ทุกรูปทุกรูปปั้นเขาจะต้องมีชื่อผู้ปั้น อันนี้ก็เป็นลูน่าพาร์คก็คือ เป็นลูน่าพาร์คที่เป็น สถานสวนสนุกทางที่เราจะเดินเข้ามาเนี่ยค่ะ อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวอะไรเนี่ย Nasty Nasty อันอะไร แล้วก็จะมีชื่อผู้ปั้นเหมือนเดิม อันนี้ก็น่ารักเชียว อันนี้ก็อะไร บรินกี้บิล อันนี้ก็เป็นชื่อผู้ปั้นเหมือนเดิมค่ะ เป็น artist จิตรกร ผู้ปั้น แล้ว อันนี้ก็จะเป็นเรือ แล้วก็จะมีอันนั้นด้วย มีคนอยู่ในเรือด้วย มีคนอยู่บนเรือด้วยค่ะ ทุกๆคน ดูสิ ยังอยู่บนเรือด้วย มีคนอยู่บนเรือด้วยค่ะ ทุกๆคนดูสิ ดู เห็นไหมคะ ทุกๆคน นี่คือ เห็นนะ แล้วก็จะมี เป็นรูปปั้นเรือ แล้วก็จะมี เขาก็จะมีคน อยู่ บนเรือ แล้วก็จะมีชื่อ อันนี้ก็จะเดินลอดอุโมงค์ตรงนี้ขึ้นไป เราก็จะไปเดิน ขึ้นไปที่สวน แวนดี้การ์เด้นนะคะ ดูบันไดขึ้นไป นะ เราก็จะปลูกพืชไม้พันธุ์ไว้ เป็นมอส เป็นบางทีก็เป็นไม้พันธุ์หายาก เป็นไม้มงคล เป็นไม้ป่าอะไรพวกนี้ค่ะ เขาก็จะยังคง ความ เป็นธรรมชาติไว้ บันไดนี้ก็15 ขั้นต่อ1พัก นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3-4 พัก ก็จะ จากด้านล่างไปจนถึงด้านบนที่ว่าเป็นช่วงของ น่าจะเป็น อีกฝั่งด้านบนก็น่าจะเป็นถนน นะคะ อันนี้ก็อีกหนึ่งพัก พักก่อน หนึ่งพักจริงๆพักก่อน 15 ขั้นนะคะทุกคน 15 ขั้นต่อ1พัก สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายก็คงชอบ อันนี้ไม่มีบันไดแล้วนะ อันนี้ก็เป็นทาง ลาดชันขึ้นนิดนึงเห็นนะ แล้วก็จะยังมีต้นไม้ใหญ่เห็นนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่เวลาที่เรามองจาก ด้านนอกมาเราจะมองไม่เห็นบ้านคน ว่ามันจะมีต้นไม้ต้นนี้สูงใหญ่ไว้ แล้วก็จะยังคงมีไม้ ประดับเห็นไหมคะ อันนี้ต้นอะไรทุกคนใครทราบบอกหน่อย ใช่เทสทีวิลสันไหม นุ้ยก็พูดไปงั้นแล้วนุ้ยไม่รู้จักหรอก รู้จักอยู่ต้นเดียวที่บ้านนุ้ยมีก็คือต้นมอนสเตล่า เห็นไหมคะเขาก็จะมีพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ เขาก็จะปลูก ไว้หลายๆพันธุ์ ปลูกไว้เพื่อที่จะให้มันคงความอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้นให้กับพื้นดินแล้วก็ หน้าบ้านของเขาเห็นไหม อันนี้ก็คือพอเรามองจากด้านบนเราก็จะเห็นวิว ของอ่าว เห็นไหมคะ ของเบ หรือว่าอ่าวนั่นนะคะ เรามองไปเราก็จะเห็นเรือ เห็นไหม เรือยอชต์ แล้วก็จะเห็นนะสะพานฮาร์เบอร์บีชนี่นะคะ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นซิดนีย์นะยัง นี่ สวยงามสวยงามมากแต่เสียดายที่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยความเจริญก้าวหน้า มันทำให้มีสาย ของรถไฟเนี่ยค่ะเขากำลังทำรางรถไฟเห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมเขากำลังทำรางรถไฟเขากำลังซ่อมค่ะเขากำลังซ่อม นุ้ยไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันจะเป็นรถไฟหรือว่าแทรมหรือว่ารถรางไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ก็คือตอนวันที่ไปเนี่ย มันเขากำลังก่อสร้างก็จะมีรถ ที่ว่ารถก่อสร้างอย่างเงี้ยเขาก็กำลังทำคนงานก็กำลังทำต้องปิดเสียงไว้อันนี้คือทางที่อุโมงค์ที่เราเพิ่งเดินผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ต้องปิดเสียงไว้นะคะถ้าไม่ปิดไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเสียงดังมากเสียงรถที่เขาทำถนนนะคะ ทั้งเจาะถนนทั้งเสียงเจียเสียงเครื่องอะไรสารพัดสารเพอันนี้ค่ะก็ยังมีต้นนะเห็นไหมตัวเนี้ย มอนสเตล่ายักษ์อันนี้ก็เป็นต้นไม้ใหญ่ นะต้นไม้ใหญ่อันนี้ก็คือด้านบนเขาก็ยังมีต้นไม้ เห็นไหมคะทุกคนอันนี้ก็เป็นต้นไม้ใหญ่อันนี้ก็คือเป็นกำแพงบ้านของเจ้าของบ้านเขาเจ้าของที่เป็นเจ้าของสวนเนี่ยค่ะ นี่ค่ะบ้านเขาก็ มีทั้งต้นไม้เหมือนเครือเถาวัลย์ขึ้นข้างๆกำแพงค่ะ เขาทำให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดเหมือนอยู่ให้มันเป็นกึ่งธรรมชาติที่สุดเลยค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นนั้นหรือเปล่า นุ้ยไม่แน่ใจเนาะจะเป็นเศรษฐีวิลสันไหม อันนี้เขาก็ยังมีรูปปั้นอีกตามสไตล์ของเขาทำไมรูปปั้นหน้าตาคล้ายคนญี่ปุ่นเลยเนาะ ดูสิรูปปั้นคล้ายคนญี่ปุ่นเลย นะคะอันนี้ด้านล่างนั่นก็จะเป็นน่าจะเป็นเศรษฐี เรือนนอกไหม ใต้ต้นไม้ขณะตอนที่นุ้ยไปใต้ต้นไม้เขามี หนุ่มสาวเขากำลังจีบกันอยู่เราก็เลยไม่ได้ไปเดินถ่ายตรงด้านล่างฝั่งนู้นได้แค่ถ่ายแค่ด้านบนแล้วก็ด้านข้างแค่นั้นเองเพราะว่าไม่อยากให้ติดเขา เดี๋ยวจะเป็นการละลาบละล้วงคนก็นั่งจีบกันก็ไปถ่ายของเขาอีกนะคะเราก็จะอยากจะมองเห็น มีต้นไผ่ด้วยมีต้นไม้เก่าๆมีต้นไม้มงคลมากมายเลย เห็นไหมคะแล้วคราวนี้ เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วเราจะเดินทางกลับเส้นเดิม นี่ค่ะถ้าเราเดินต่อขึ้นไปอีก2พักด้านบนนี้ก็จะเป็นถนนที่ว่าเป็น นุ้ยไม่แน่ใจว่าถนนเส้นทางนี้ไปทางไหนแต่ก็คงจะเป็นเส้นทางของวิ่งทางในเมืองของฝั่งทางเหนือนี่แหละค่ะเพราะว่านุ้ยไม่เคยไปเส้นทางสายนี้ เนี่ยค่ะ สวยงาม นะ ก็ยังมีคนออกกำลังกายบ้าง เดินออกกำลังกาย นี่ค่ะ เราจะเดินกลับกันแล้ว เดินกลับเราก็เดินลงไปเลย เดินลงไปนะคะ ไม่ต้องวิ่งลงไป เพราะถ้าวิ่งลงไปก็นู่นเราไปเก็บเอาที่ทะเลนู่นค่ะ เห็นไหม สวยเนาะ ใครชอบไอเดียแบบนี้ ใครมีพื้นที่เยอะๆแบบนี้ปลูกทำสวนแบบนี้เลยค่ะ ทำสวนแบบนี้ อนาคตต่อไปในภายภาคหน้า มันก็จะได้แบบมีสวนที่แบบอิงธรรมชาติแบบนี้ค่ะ อยู่ข้างๆบ้าน สบาย เย็นสบาย แต่บ้านนุ้ยคงจะไม่ได้ค่ะ เพราะว่างูเยอะมาก ถ้าสวนนุ้ยคงไม่ได้แน่นอนค่ะ แล้วคราวนี้เราก็จะเดินทางลงไป เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกๆคนดูสิ เดินก็ระมัดระวังด้วยนะ อย่ามัวแต่ถ่ายรูปนะคะ ทุกๆท่าน ไม่ใช่มัวแต่หลงวิวความสวยงาม เอ้ย ดู น่าอิจฉาเขาเนาะ น่ายินดีกับเขามากมายเลย คนที่เป็นเจ้าของที่ เจ้าของพื้นที่ เจ้าของพื้นดินแห่งนี้ เดี๋ยวเดินออกมาก็เจอบรรยากาศที่สวยงาม ดูสิคะ ทุกๆท่าน ดูดิ ดูดิ บรรยากาศดีดี ขอบคุณมากมายนะคะ ที่ติดตามนุ้ย ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ